โอ้ย ปึ๊บอ่ะ อุ้ยนี่ที่ไหนอะเนี่ย โอ้ เฮ้ย อ๋อ จำได้แล้ว ที่ฉันสัญญากับคนดูไว้ ว่าฉันจะมาเที่ยวสวนน้ำ ใช่ นี่แหละสวนน้ำเฮ้ย มีเป็ดยักษ์ด้วย สุดยอด เฮ้ย อะไรเนี่ย มีถังขยะด้วย มันเอาไว้ใส่อะไร ไปทิ้งสินะ โอ้โห ตกไปนี่ตายนั่นเนี่ย มียาด้วย เฮ้ย เดินไปก่อน เฮ้ย สวัสดีครับ ลุงรปภ.เฮ้ย เปิดทางให้ผมแล้วเหรอ ขอบคุณครับ เฮ้ย มีรถด้วย รถใครเนี่ย ขึ้นได้ไหม เอ้ย ขึ้นไม่ได้ ไหนลองขึ้นดูสิ เอ้ย อย่า ไปดีกว่า อึ๊บ นะ อุ้ย แต่ว่าทำไมมันไม่เหมือนในภาพเลย ช่างมัน นี่ก็พอเล่นได้ เฮ้ย นี่ไง ต้นไม้ ทำไมต้นไม้ที่นี่สวยจัง เฮ้ย แมคโดนัลล์ เฮ้ย สวัสดีครับ คุณเป็นใครเหรอครับ อ๋อ ฉันน่ะ ก็แค่จะพาลูกอะไปเข้าห้องน้ำ แล้วไหนลูกคุณอะ กำลังเข้าห้องน้ำ อ๋อ เข้าห้องน้ำ เฮ้ย ในนี้คืออะไรอะ ขอลองดูหน่อย อยากรู้ โอ้ย มีน้ำอยู่ข้างใน เฮ้ย เป็ดเยี่ยวราด เอ้ย เดี๋ยว โอ้ย น้ำหายไปแล้ว เฮ้ย ไหนจะเกิน อุ้ย ขอ KFC ที่หนึ่ง โอ้ หมดแล้ว เอ้า โอเค ช่างมัน อุ้ย เล่นนี่ดีกว่า โห ของฟรี ของฟรีสินะ เรายังไม่มีเงินไปจ่าย เราก็ต้องมาเล่นของฟรี เพราะนี่คือของฟรี ไปเลย ลื่นไปปื๊ด ลื่นปื๊ด จึ๊บ จึ๊บ โอ้ สวัสดีครับ สนุกไหมครับ โอ้ สนุกมากเลย เฮ้ย สวัสดีครับ โอ้ ว่าไง ไอ้เนี่ยนี่ห้องอะไรอ่ะ อ๋อ ห้อง เหมือนรับแขกอะไรแบบนี้ปะ หรือว่าแบบพอมีใครมาก็ มานอน โอ้ย เดี๋ยวก่อนสิ เดี๋ยวก่อน ต้องขึ้นไปก่อนแล้ว ต้องขึ้นก่อน เฮ้ย ฉันยังไม่ทันได้สไลด์ลื่นปื๊ดเลยนะ โอเค สไลด์ไป ลุย จึ๊บ เฮ้ย อันนี้ก็มีนี่ นี่ ขึ้นเลย จึ๊บ เฮ้ย สนุกมากเลย แต่ไม่ค่อยสนุกสักเท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นของฟรีสินะ ก็ไม่ค่อยดี เพราะมันเป็นของฟรี โห แต่แค่ได้เล่นแค่นี้ก็ดีแล้วนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อันนี้หวาดเสียวมาก หวาดเสียวมาก อันนี้หวาดเสียวสุด ใช่ไหมครับ กูคุยกับมึงตั้งแต่เมื่อไหร่ โอ้ เจ้ามัน โอ้ย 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 ผมต้องถือดาบเพื่อป้องกันตัว เฮ้ย จึ๊บ เล่นเลย ย่า โอ้โห ที่ให้เล่นมีแค่นี้เองเหรอ งั้นฉันนอน ขอเก็บของก่อนแล้วกัน เก็บของเปลี่ยนเสื้อ เปลี่ยนเสื้อก่อน จึ๊บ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  โอเค เปลี่ยนเสื้อแล้ว เราไปเล่นอะไรต่อดีเนี่ย เล่นอันนี้เหมือนเดิมแล้วกัน เอ้ย อันนี้ อันหวาดเสียว อันนี้เล่นอันหวาดเสียว มีแค่3อันเองเหรอ เอ้ย แต่มันก็อันนะ 0 บาทอะ อุ้ย ทำไมมันมาแบบนี้ โอ้โห นี่มันอย่างกับแบบหวาดเสียว ให้ถึงกระตายเลยนะเนี่ย โอ้โห คนสร้าง หรือว่าฉันเป็นคนสร้างกันแน่ น่าจะฉันนะ เฮ้ย แล้วตอนนี้ฉันจะทำอะไรดีเนี่ย โอ้โห เป็นการจบคลิปที่เยี่ยมมาเหมือนกันนะเนี่ย วิ่งไปเยี่ยมรปภ โอเคครับ ผมเป็นรปภหน้าใหม่ ผมเป็นรปภ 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 คุณเป็นใคร ออกไปเดี๋ยวนี้ เฮ้ย เล่นอะไรกับรปภเนี่ย ออกไป เอ้า อะไรนะ ออกไป เอ้า ไล่ทำไมอ่ะ ออกไป ออกไป เกะกะ เอ้า ก็ได้ เฮ้ย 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 รู้สึกเหนื่อย นอนแป๊บ อุ้ย ตื่นแล้ว เออเดี๋ยวเอาดาบแล้วกัน เอ้ย ดาบฉันอยู่ไหน หรือว่าฉันเอาไปทิ้งถังขยะแล้ว เก็บมาก่อน ฉันก็ไม่ได้ทิ้งถังขยะนี้โล่งเลย เอ้ยมันอยู่ไหน จะบอกนะมันอยู่ที่นู่น ไม่นะ ฉันต้องไม่เอา ฉันต้องกลับบ้าน เฮ้ย นี่ไงดาบฉัน เออเราไปปล้นกันดีกว่า ล้อเล่นน่ะ ฉันไม่ปล้นหรอก แล้วก็แค่หยิบไว้เพื่อแต่ป้องกันตัว เร็ว เฮ้ย จบคลิปดีกว่าเนี่ย ฉันจะได้เล่นมั่งอ่ะ เล่นแบบสนุกสนุกอ่ะ จบคลิปดีกว่า จะได้เล่นแบบสนุกสนาน เฮ้ย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ไว้จะทำคลิปอีกนะครับผม อุ้ย ทำไมทุกคุณผู้ชมอยู่ในใต้น้ำล่ะ นี่ไง งั้นผมจะลงไปแล้วนะ 3 2 1 วู้ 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 สนุกมากเลยทุกคน อุ้ยยา อุ้ยยา อุ้ยยา